สวัสดีครับวันนี้นะครับบริษัท เจ ของเรานะครับเราจะมารีวิวเครื่องถ่วงตัวใหม่ของเรานะครับก็คือรุ่น เจ็ดสิบ บี เอส HQ นะครับ HQ คือย่อมาจาก High Quality นะครับก็คือเราพัฒนามาจากรุ่นเดิมเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นในการถ่วงล้อนะครับแล้วก็ความฉลาดของโปรแกรมของระบบบอร์ดของเขาเนี่ยจะแม่นยำมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างของเรามาสาธิตให้ดูว่ามันแม่นยำขนาดไหนว่ามันพัฒนาขึ้นกว่ารุ่นเดิมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทีละขั้นตอนกันเลย
หน้าตาเครื่องก็จะจะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆหน้าตาเครื่องจะเป็นนี้ส่วนพวกอะแดปเตอร์พวกนี้ก็จะเหมือนเครื่องถ่วงทั่วๆไปนะครับส่วนหน้าจอตัวนี้อ่ามันจะมีปุ่มเขาจะมาเป็นอ่ามาเป็นชุดแบบนี้เลยอ่าเริ่มแรกเดี๋ยวเราผมจะเปิดเครื่องให้นะครับ
มีอะแดปเตอร์ให้เหมือนเดิม
รอแป๊บนึงครับพอมันมันหน้าจอนี้จะคล้ายๆแบบพวกหน้าจอคอมรอโหลดนิดนึงแป๊บนึง
อ่า
รอแป๊บนึงครับ
มันจะเหมือนหน้าจอคอมเลย
อ่า นี่ครับอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ตัวนี้ก็คือจะมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะมากตามลักษณะล้อเลยครับล้อของลูกค้าที่จะการถ่วงไม่ว่าจะเป็นแบบกรณีพวกสายซิ่งใส่ปั๊มมากลัวถ่วงมาแล้วติดปั๊มเรามีหมวดตัวนี้ให้เลือกเยอะแยะเลยครับตัวนี้จะเป็นตัวบังคับขึ้นลงอะไรพวกนี้อ่าอย่างพวกเราเลือกฟังก์ชันว่าแล้วแต่ลักษณะล้อเป็นอลูหนึ่ง
ครับผม
สองสาม สี่ ห้า หกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกที่ใช้กันบ่อยคือจะเป็นพวกสายซิ่ง
อ่ะก็คือมีทั้งหมดเจ็ดโหมดใช่ไหม
เขาเรียกเป็นอลูเอสอ่าใช่ครับ การใช้งานตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับแค่ เราวัด จุดเดียวกรณีกรณีเป็นตะกั่วแปะนะครับวัดจุดเดียวเพราะตัวนี้อ่าที่ฝาตัวนี้เราเราจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้มาให้อีกจุดหนึ่งคือเราวัดวัดแค่ข้างในจุดเดียวข้างหลังนี่เซ็นเซอร์นี้จะเป็นคนอ่านอ่านค่าให้ว่าล้อหน้าเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี้คือใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลย
ก็คือเซ็นเซอร์มันจะวัดของความกว้างขนาดความกว้างของล้อนะครับเราไม่ต้องป้อนค่าแล้ว
อ่า ใช่ครับคือการใช้งานง่ายขึ้นส่วนแกนตัวนี้อ่ามอเตอร์ข้างในจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์คือประหยัดไฟแล้วก็ลดแรงกระชากด้วยนิ่มเสียงนิ่มนวลครับ
อ่าก็คือข้อดีนะครับข้อดี
อ่า ตอนนี้ผมเตรียมล้อมาให้แล้ว
อ่า
นี่ครับก็คือล้อยอดฮิตสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปคือเป็นขอบสิบห้า
ครับผม
นี่เดี๋ยวเรามาหา
ก็เป็นล้อซิ่ง
ก็เหมือนเดิมทั่วๆไปครับเราได้ล้อหนึ่งล้อก็ต้องหาอะแดปเตอร์ครับที่จะใส่กับบูชกลางนี้ได้โอเค ผมเลือกมาหนึ่งอัน
อ่ะ ก็อะแดปเตอร์ก็มีหลายขนาดนะครับ
ใช่ก็อะแดปเตอร์ก็เหมือนเครื่องถ่วงทั่วๆไปแล้วครับ
รองรับล้อรถได้หลากหลายนะครับอะแดปเตอร์ของเรามีทั้งเล็กกลางใหญ่นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยว่าได้ล้อมาถ่วงเป็นแบบไหนนะครับ
ขั้นตอนแรกเลือกโหมดก่อนครับว่าลักษณะล้อแบบนี้มันจะมีอยู่สองแบบอ่าแบบคือรูสามแปะนอกแปะในแล้วก็จะเป็นรู เอส ตัวนี้คือเป็นพวกแปะในกับแปะกลางอย่างพวกกรณีว่าก้านหรือก้านออฟอะไรพวกนี้อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะเลือกมาเป็น รู เอส แล้วกันเพราะว่าอ่าก้านตัวนี้เขาไม่เต็ม นะครับ
อ่าอลูเอส
ค่อยเลื่อนมา
คือพิเศษขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นพวกสายซิ่งก็จะเป็นอลูนี่ใช้กันบ่อยมาก
อ่ะก็คือล้อสายซิ่งนะครับจะเป็นโหมดอลูเอส
อ่าเห็นไหมครับ พอเราเราหน้าจอขึ้น อลู เอส มาแล้วใช่ไหมครับตัวนี้วัดครับอ่าสังเกตดีๆว่า เราต้องแปะใช่ไหมครับอ่าเรายืดตัวนี้มาครับมาตรงจุดที่เราจะแปะตะกั่ว รอเครื่องเขาอ่านนะเครื่องเครื่องเขาอ่านแล้วไหมครับอ่านแล้วเราลองลองติดนึงอ่าสมมติจุดต่อไปเราต้องแปะหลังก้านใช่ไหมครับเราก็เลื่อนตัวนี้เข้าไปได้เลย
อ่ะเดี๋ยวค้างไว้แป๊บหนึ่ง
อ่าเลื่อนตัวนี้ไปในจุดที่เราจะแปะ แล้วก็รอสัญญาณแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคตอนนี้เครื่องเขาอ่านแล้ว
มันจะมีเสียงตึ๊ดนะครับไปแปะที่ล้อจะมีเสียงตึ๊ด
พอได้ที่แล้วทีนี้แค่นี้เองแล้วก็ปิดฝาลงมาครับ อ่ารอเครื่องแป๊บหนึ่งอ่า นะครับ คือการใช้งานง่ายขึ้นเราไม่ต้องมาวัดแบบรุ่นเก่าๆอีก อีกเจนรุ่นหนึ่งที่ต้องมาวัดนู่นวัดนี่ตอนนี้คือเซ็นเซอร์อ่านให้ให้หมดเลยเห็นไหมครับ
ข้อดีนะครับข้อดีของเครื่องถ่วงตัวนี้
อ่ะ ใช่ครับอ่ะตัวนี้เท่าไหร่ สิบห้ากรัมอ่ะทีนี้เราก็เปิดฝา
สิบห้า
แล้วเครื่องตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาหาจุดที่จะถ่วงให้เลยเห็นไหมครับซึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะล็อกเขาล็อกล็อกให้เสร็จเลยไหมครับอ่าแล้วเขาจะมีเลเซอร์ให้ตำแหน่งที่เราจะต้องถ่วงเฉพาะหมวดที่เป็นตะกั่วแปะนะครับแต่ถ้าเป็นตะกั่วต่อก็จะเหมือนเดิมครับมันจะไม่มีเลเซอร์ให้คือถ้าเป็นหมวดตะกั่วแปะจะแปะล่างแต่ถ้าเป็นหมวดตะกั่วตอกคือจะตอกบน
ก็คือข้อดีของมันก็คือเยอะมากนะครับมีเลเซอร์บอกความแม่นยำด้วยนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะแบบแปะตะกั่วไม่กึ่งกลางล้อนะครับทำให้ค่าเพี้ยนแต่นี้เราเรามีเลเซอร์ให้ยังไงก็ต้องแปะกึ่งกลางแน่นอนนะครับเพิ่มความแม่นยำโอเค
ครับ อ่า ค่าขึ้นเท่าไหร่ห้าโอเคผมมาหาสิบห้าให้อ่ะ
อ่าสิบห้า
ครับ
ก็คือค่ามันจะบอกแบบนี้เลยใช่ไหมพี่มีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าฝั่งถ้าฝั่งนี้มันไม่มีค่าขึ้นเขาก็จะให้เราถ่วงแค่ข้างเดียวครับคือที่มีอ่าเลขเลข
อ่ะ ก็คือหน้าจอฝั่งซ้ายแสดงถึงค่าล้อฝั่งซ้าย
น้ำหนัก ด้านในครับด้านในด้านในครับอ่าทีนี้ก็มาดูนี่ไป
อ่าด้านใน
ครับแต่ก่อนแปะก็เหมือนเดิมครับอ่าช่างที่ทำก็คือทำเขาเรียกว่าทำสะอาดล้อก่อน
อ่าคือด้านนี้คือด้านในนะครับ
อ่า นี่ครับ
อันนี้อ๋อถ้าเกิดเป็นก้านล้อคือด้านนอก
อ่านี่ครับอย่างนี้เขาช่างที่สามารถทำงานก็สามารถทำงานง่ายขึ้นเพราะว่ามีเลเซอร์เราสามารถอ๋อได้แบ่งตะกั่วโอเคได้กึ่งกลางแล้ว
อ่า แม่นยำแน่นอน
ใช่ครับอ่านี่แล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงมาครับ
หนูเสียงเงียบมากนะพี่
ใช่มันเป็นระบบมอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ครับจะเงียบ
อ่า มอเตอร์เป็นโหลดอินเวอร์เตอร์
ลดลดแรงการกระชากด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
อืมเห็นไหมครับ
ลงแล้ว
ถ้าล้อดีๆเลยดีก็ถ้ายางใหม่ๆแม็กใหม่ก็ ทีเดียวครั้งสองครั้งก็ลงแล้วครับ
อ่า
เนี่ยตัวนี้
ล้อดียางดีก็ต้องมาพร้อมกับเครื่องถ่วงที่ดีแล้วก็แม่นยำ
ใช่ครับ หรือถ้าอีกกรณีถ้าเกิดอ่ามันยังไม่ได้สมมติข้างในไม่ได้ปั๊บเครื่องพอเราถ่วงข้างด้านในได้ศูนย์เลยไหมครับด้านนอกที่อ่ากรณีว่ามีน้ำหนักถ่วงล้อเขาจะเครื่องเขาจะหาตำแหน่งให้มันปุ๊บเขาก็จะไปล็อกเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะมีเลเซอร์ให้เหมือนกันเนี่ยตัวนี้คือถ้าล้อมันไม่มันลงศูนย์แล้วก็คือล้อเขาก็จะปล่อยเป็นอิสระแล้วใช่ครับพูดถึงก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ลูกค้าบางท่านอยากได้ความสะดวกสบายขึ้นแล้วไอ้ตัวนี้เออตัวนี้เที่ยงตรงเสถียรด้วยครับ
ก็ฟรีเลย อ่า อ่า ก็คือสมมุติว่าถ้าเราถ่วงมาปุ๊บมันไม่ได้ลงศูนย์ล้อเขาก็จะวิ่งไปที่จุดที่เราต้องแปะเองใช่ไหม
เสถียรและนิ่งด้วย ใช่ครับ
อ่ะสมมุติว่าเอาวิ่งมานี้อัตโนมัติค้างไว้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็แปะ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ที่คือตอนที่ตอนนี้มันฟรีแล้วเพราะว่ามันลงศูนย์ไปแล้วเครื่องก็เลยไม่ได้ล็อกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ ความแม่นยำความสะดวกสบายนะครับ
ประมาณนี้ แล้วก็อีกกรณีนึงก็คืออาจเป็นพวกยางบวมแม็กแหว่งเยอะอะไรเยอะอ่าบางทีเครื่องเขาอาจจะให้เราถ่วงเอ่อเขาเรียกอะไรถ่วงอ่าหลายหลายจุดนิดนึงเพื่อ balance น้ำหนักแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อล้อดีๆยางดีๆที่ไม่บวมไม่อะไรก็เต็มที่ก็เอ่อครั้งสองครั้งก็คือเสร็จอย่างครั้งนี้โอเค ถึงอ่าจะเก่าหน่อยแต่ยางดีแล้วแม็กดีก็ครั้งเดียวครับจบ
อ่ะก็คือ
เพราะมันมีตัวเลือกให้เยอะครับ
อืมคือลูกค้าต้องพิจารณาล้อแล้วก็ยางด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเจอล้อเก่ายางเก่าแล้วเครื่องถ่วงไม่ลงก็อาจจะเป็นที่นี่ด้วย
ครับ อ่า เห็นคนถามมาเยอะมากกรณีที่ว่าผมใส่ปั๊มมาลูกค้าใส่ปั๊มมามันถ่วงแบบนี้ไม่ได้ครับมันไปโดนปั๊มลูกค้าอ่ะมันมีอีกวิธีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
อ่ะโอเค ก็คือแปะแบบเดิมไม่ได้มันจะติดท้องปั๊มของเบรกนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับกรณีลูกค้าเอ่อไปใส่พวกปั๊มแต่งปั๊มอะไรมาเนี่ยที่แบบมันเต็มซุ้มพวกนี้ครับก็มันก็มีจะอีกหมวดหนึ่งก็คือเป็นหมวดที่ว่าอ่าอีกกรณีที่ว่าที่ศัพท์ช่างเรียกว่าอ่าถ่วงหลบปั๊ม
อ๋อ อ่าหลบปั๊ม
อ่าตั้งค่าใหม่ครับ อ่า ก็คือจะเป็นหมวดนี้ static ตัวนี้ครับ
อ่ะ
เป็นถ่วงจุดเดียว
ก็คือโหมด เอส ที เอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราลองปิดฝาไปก่อนครับ เพื่อให้ค่าให้เครื่องของอ่านค่าใหม่
อ่าโหมด เอส ที เอ นะครับ
นะครับ เห็นไหมครับ จาก จากเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เราเราซ้ายขวาไหมครับไฟจะวิ่งซ้ายขวาแต่พอเรามาเป็นหมวดหรือที่เขาเรียกว่าหมวดแปะกลางจุดเดียวไฟตัวนี้จะขึ้นคู่ให้เลยครับ เห็นไหมครับนี่
อืม
นี่นี่ครับ ทีนี้ก็ทีเนี้ยหมวดเนี้ยมันจะไม่มีเลเซอร์ให้แล้วเราก็ต้องหาตำแหน่งคือเอาเอาให้แถบสีตัวเนี้ย ให้มันขึ้นพร้อมกันหรือไม่ก็ให้เป็นสีเขียวเราก็เพื่อได้จุดที่เราจะแปะ อ่านี่ครับเขาจะล็อกเนี่ยเขาจะล็อกให้แล้วเห็นไหมครับทีเนี้ยในหน้าจอเขาเขาแปะข้างในใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยกรณีว่าเรามีปั๊ม
อ๋อแล้วเขาก็จะล็อกเลย
คือเราไม่เป็นต้องแปะในเราแปะถอยหลังออกมาหน่อยก็ได้ครับเพื่อหลบปั๊ม อ่าอย่างเพศสิบใช่ไหมอ่าโอเคผมหาสิบให้
อ่ะก็คือหน้าจอขึ้นสิบนะครับแล้วก็ตะกั่วแปะสิบกลับมาแปะ
ใช่ครับแล้ว พอเราได้ได้ระยะเนี่ยเครื่องเขาจะล็อกไว้เองนะครับล้อจะไม่ไปเขาล็อกเขาล็อกไว้ให้เลย
อ่าถ้าถ้าล็อกมันก็จะขึ้นตรงนี้
อ่าเป็นอ่าใช่ครับล็อกให้แล้ว
เป็นรูปแม่กุญแจนะครับ
ใช่ครับ ทีเนี้ยอ่าทีเนี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเป็นหมวดแปะทั่วไปจะมีเลเซอร์แต่ตัวนี้ไม่มีเลเซอร์ตัวนี้จะมันจะกลับกันจะกลายเป็นแปะข้างบนครับ
แปะบนอ๋อเพราะว่าเลเซอร์มันจะยิงข้างด้านล่าง
ใช่ครับ
เลเซอร์มันจะยิงด้านล่างนะครับพอเราแปะบนก็ไม่มีเลเซอร์
อ่าสิบก็คือเราแปะตรงกลางก็ได้ครับเผื่อหรือไม่จำเป็นต้องกึ่งกลางมากคือเพื่อให้เราหลบหลบปั๊มแต่การแปะนี่คือเอ่อหรือกึ่งกลางแกนหรือไม่ที่เที่ยงตรงนี่นะครับ
อ่ะก็คือต้อง
เที่ยงวันนี่อ่านี่ครับประมาณนี้อ่า
สิบสองนาฬิกาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ
อ่า ทีนี้แล้วเราก็ปิดฝาลงมาครับนี่เขาเรียกว่าเป็นหมวดแปะกลางหรือหมวด แปะหลบปั๊มแต่งอะไรพวกนี้ครับ
เครื่องถ่วงเงียบมาก
ใช่ครับมันเป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟ
อ่ะเรียบร้อยทีเดียวนะครับ
เห็นไหมครับ อืม
อย่างแจ่ม
นี่ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโหมดอื่นก็เหมือนกันครับ เหมือนกันก็อาจจะเหมือนเครื่องถ่วงทั่วไปตัวนี้มีฟังก์ชันตรงนี้เริ่มเพิ่มขึ้นมาคือให้มันทันสมัยขึ้นคล่องใช้งานได้ง่ายขึ้นปกติเราต้องมาวัดซ้ายขวาตั้งค่าซ้ายขวาแต่นี้คือ
อ่ะ ครับ
เราจิ้มไปเลยทีเดียว
อืม
แล้วจะมีเลเซอร์ตัวนั้นเออเป็นตัวอ่านค่าอีกทีหนึ่ง
อ่านค่าอันนี้เอาวัดขนาดอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราเราวัดข้างเดียวครับ
อ่าวัดข้างเดียว
ใช่เรามันต้องไปใส่ค่าอะไรมันเลย
นี่การวัดก็หนาแข็งแรงแล้วนะพี่เพราะว่าตัวเก่ามันเป็นพลาสติกเนาะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเวลาลูกค้าใส่มาให้เก็บตรงจุดมันคนไปค้างงี้แล้วปิดฝาลงมาอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตดูอ่ะมุดปิดฝาลงมา
เซ็นเซอร์ไม่ทำงาน
ปั๊บ เอ้า ทำไมเครื่องไม่หมุนน่ะพอดีอ่ะเช็คตรงนี้หน่อยครับพอดีตัวนี้มันมันไม่ไม่เข้ารูปเขาเห็นไหมครับบางทีแบบลูกค้าท่านอ่าห้อยไว้เนี่ยเครื่องไม่หมุน
อ่า ครับ
แล้วก็เอ้าทำไมเครื่องไม่หมุนอ่านิดนึงครับเหยียบเข้ามาให้แบบอยู่จุดตำแหน่งเดิมเขาเห็นไหมครับ
อ่า
มันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยมาเครื่องของจะหมุนแต่รอแป๊บนึงรอระบบ เอ ไอ เขาระบบเครื่องเขาอ่านอ่านค่าแป๊บนึง เห็นไหมครับใช้งานง่ายครับ
เรียบร้อย ทีเดียวนะครับ
ใช่ ในความรู้สึกผมนะผมว่าเออตัวนี้ใช้งานง่ายมาก
ง่ายง่ายกว่าเดิมเยอะหลายขั้นตอนด้วย
ง่าย ใช่ครับ
หลายขั้นตอนก็หลายขั้นตอนนะ
ใช่แล้วก็การวิธีการถ่วงมีฟังก์ชันให้เราเลือกเยอะมากเหมาะสำหรับแต่ละล้อล้อของแต่ละล้ออ่าถ้ารวมๆก็คือเจ็ด
เจ็ดใช่ไหม เจ็ด เจ็ดฟังก์ชันนะครับ
ใช่ครับก็ทีนี้เราเราก็ตั้งค่า ตั้งค่าตามลักษณะล้อที่เราจะถ่วงลักษณะล้อ
ก็ ใช่ครับก็ถือว่าน่าจะครบแล้วไหมพี่เจ็ดเจ็ดฟังก์ชันก็น่าจะไม่มีห่วงแบบอื่นแล้วแหละอันนี้น่าจะครบแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครบแล้ว ก็มีแค่นี้อ่าเป็นแบบถ้าเป็นอันอันแรกนี่เป็นแบบรถทั่วไปเป็นพวกตะกั่วตอกพวกกระทะเหล็กอะไรพวกนี้แต่พวกโหมดโรงงานแล้วก็มีแบบเป็นโหมดของรถโรงงานแล้วก็มี
อ่า
อ่าเป็นเมนูว่าตอกในแปะกลางมีเหมือนกันหมดครับ
อืมแล้วก็ ผ่านปุ่มนี้เลย
ใช่ครับแต่ตัวนี้ดีอย่างแค่เราวัดเราวัดค่าครั้งเดียวเครื่องเขาจะอ่านเข้ามาเอ่อขึ้นมาให้อ่าถ้าเป็นผมก็เรียกว่าอันอันที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยก็คือเป็นตะกั่วตอกครับอย่างพวกกระทะเหล็กรถบรรทุกพวกนี้ก็เป็นตะกั่วตอกทั่วไปกระทะเหล็ก นี่จะเป็นอ่าอย่างตัวอ่าอลูหนึ่งกับอลูห้ามันจะใช้งานเหมือนกันครับเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกันแล้วจะเป็นอลูสองก็คือจะเป็นพวกเอ่อแม็กโรงงานพวกนี้คือตอกใน แปะกลาง
ครับ
อ่าตรงนี้จะเป็นแบบหมวดสายซิ่งเข้าไปกรณีที่ว่าเป็นพวกก้านตรงที่ไม่ใช่ออฟลึกก็เป็นแปะนอกแปะใน อะไรมาเลยก็อันที่สี่ก็จะเป็นอ่าตอกใน แปะนะแปะ
แบบนอกครับ
นอกอ่าใช่ครับอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแปะใน ตอกนอก
ครับผม
นะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็น เอส ที เอ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเหมือนแปะกลางหรือไม่อีกที่เขาเรียกว่าเป็นหมวด แปะหลบแม็ก
ก็ที่เราทำให้ดูเมื่อกี้
ตัวนี้ก็จะเป็นอลูเนี้ยคือ คือหมวดนี้ผมถ่วงเลยคือหลบเป็นพวกออฟลึกๆก้านที่มันไม่ได้อยู่ข้างนอกมากอ่าก็จะเป็นผมใช้จะเป็นเอ่ออลูห้าตัวนี้
อ่า
ก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วก็มีอะไรนะพี่เช็คเศษใช่ไหมอย่างที่เนี่ย
ใช่ครับ อ่าเช็คเศษอ่าเรียกเช็คเศษซ่อน
อ่า ก็ยังมีอยู่ก็ก็มีทุกเครื่อง
มี อ่ามีทุกเครื่องครับ
เครื่องนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
มีมีเหมือนกันครับ
อ่า
ส่วนใหญ่หลักๆ แล้วก็ใช้อยู่แค่นี้ครับส่วนรูปฟันเฟืองนี่มันจะเป็นของทางทางบริษัทเราครับมีการแบบตั้งค่าเครื่อง
อ่าแนะนำอย่าไปยุ่งดีกว่า
ไอไอ ปุ่มนี้คือจะไม่ไม่แนะนำให้ลูกค้าเข้าไปเล่นดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวเขาไปตั้งค่าผิดพลาดแล้วมัน
เข้าไปดีกว่าเนอะ เออ
การอ่าค่ามันจะเพี้ยนพวกนี้ครับค่าหมวดค่าเศษมันจะเพี้ยนครับ
เพี้ยน ใช่ ใช่ครับ
ก็คือวงเล็บเลยปุ่มนี้คือไว้สำหรับเอ่อ service ของบริษัท
อ่าแนะนำให้ใช้งานอย่างเดียวนะครับไอ้เรื่องพวกนี้ให้เป็นหน้าที่ของช่างเรานะครับ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับดูรักษาก็คือสั้นๆง่ายๆเลยครับแต่อย่างพวกเครื่องไฟฟ้าอ่าหลีกเลี่ยงพวกอ่าฝนอะไรพวกนี้ครับพวกน้ำพวกฝน
อ่า
แล้วก็อย่างพวกแกนพวกเนี้ยอย่างพวกแกนพวกนี้ครับเวลาเราถอดล้อไปเจอพวกล้อใหญ่ๆอะไรใหญ่ก็พยายาม safe นิดนึงพยายามอย่าให้มันอย่าให้เขากระแทกแกนมากครับ พอกระแทกแกนมากมันก็มีผลนะก็เหมือนสมองของเราพอล้มมากๆก็มีความเลอะเลือนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมบอร์ดเครื่องถ่วงก็เหมือนสมองเราใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ยพยายามแล้วนะก็ ค่อยๆออกในกรณีที่ว่าไปเจอเจอพวกแม็กสิบแปดแม็กยี่สิบอะไรพวกนี้ก็พยายาม safe นิดนึงอ่าแต่อย่างแม็กเล็กนี่มันก็ได้อยู่แล้วครับ
อ่า
หลักๆพวกนี้ก็จะอยู่ในร่มแล้วก็ เวลาถ้าลูกค้าซื้อไปติดตั้งคือแนะนำครับที่เขาจะมีขามาให้ใช่ไหมครับแนะนำยึดพุกด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องเรามันสั่นมันสั่นมากๆอ่ะพวก slope sensor มันก็จะอ่านค่าแบบเพี้ยนๆไป
ใช่เพราะว่า
ก็คือแค่ยึดให้มันแน่นคือแบบให้มันแน่นขึ้นอ่าเวลาอ่านค่าได้แม่นยำใช่ครับ
มันยำเพราะว่าถ้าเครื่องสั่นเซ็นเซอร์มันก็อ่านได้ไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือไม่เต็มประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ก็มีตะกั่ว calibrate ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ที่เราจะมีให้นะครับเดี๋ยวให้พี่ช่างแนะนำหน่อย
เพราะมันเขาจะจะมากับเครื่องอยู่แล้วครับกรณีที่ว่าแบบเราถ่วงไปนานๆถ่วงบ่อยๆถ่วงแล้วก็แบบว่าค่าเพี้ยนมั่งหรือไม่กับเขาเรียกนะเคลื่อนย้ายบ่อยเคลื่อนย้ายบ่อยๆเครื่องสั่นอะไรเงี้ยแบบ ที่เครื่องมันก็อาจจะค่าอาจจะเพี้ยนถ่วงไม่ลงอะไรไม่ลงเราก็ต้องมีการ calibrate ถ้าเปรียบเทียบโทรศัพท์ก็เหมือนว่า reset คืนค่าเดิมโรงงานแบบโทรศัพท์เฮ้ยเราใช้มานานแล้วหลายปีรวน
อืม อ่ะ restart หน่อย
อ่า restart อะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับจะคล้ายๆกันเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นหมวดคืนค่าเดิมโรงงานเนี่ยตะกั่วจะเป็นตะกั่วร้อยกรัมแบบนี้ครับ
อ่ะ โอ้โหสีแดงเชียวจะได้ไม่หายสี
อ่าสีแดงใช่จะได้มันจะประมาณว่ากรณีลูกค้าบางคนน่ะเอาไปวางโลตัวเครื่องแล้วเผลอตอกติดไปกับรถคิดว่าเป็นตะกั่วแบบตอกพวกนี้มันจะเป็นจะเป็นตะกั่วร้อยกรัมพอดีครับ
สีชัดๆโอ้โหจบเลย อ่า
เหมาะสำหรับ
ก็เลยทำสีแดงมาให้ใช่ไหม
อ่าเพื่อให้แยกจากตะกั่วที่เราตอกล้อประมาณนี้
โอเคขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ครับ
ขอบคุณครับ